สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2564 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ long position เล่นสั้นแกว่งตัวในกรอบ ลงซื้อขึ้นขายในกรอบ นักลงทุนที่ถือสถานะ short position เน้นเล่นสั้นแกว่งตัวในกรอบ เน้นบริหารพอร์ตสมดุล สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,770 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,765 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,795 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,800 เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำแกว่งตัวในคืนวันศุกร์ก่อนหน้าจะปิดบวก มีการปรับลงมาแถว 1,766 เหรียญ ก่อนจะปิดตลาด COMEX ที่ 1,783.90 เหรียญ ด้านข้อมูลจ้างงานสหรัฐจะเห็นได้ว่า Non-Farm Payroll ออกมาแย่ลงแตะ 210,000 ตำแหน่ง จาก 564,000 ตำแหน่ง ขณะที่อัตราการว่างงานลดลงทำต่ำสุดรอบ 21 เดือนที่ 44.2% และทำให้ดัชนีดอลลาร์แกว่งตัวแถว 96 จุด ด้านบาทแกว่งตัวแถว 33.80 บาท ถึง 34 บาทต่อดอลลาร์ และเช้านี้ดัชนีดอลลาร์ทรงตัวอยู่ที่ 96.25 จุด โดยภาพรวมวันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ แต่ตลาดมีความกังวลบ้างในส่วนของไวรัสโควิด-19 ที่กลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์โอไมครอน นอกจากนี้ตลาดยังมีความกังวลเรื่องการเร่งขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ด้าน SPDR ขายทองออก 1.79 ตัน ปัจจุบันลดการถือครองมาที่ 984.38 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมี Technical Rebound หลังไปทดสอบ 1,764 เหรียญอีกครั้ง และมีการ rebound ครั้งนี้จะมีแนวต้านระยะสั้นที่ 1,790 เหรียญ และแนวต้านระยะยาวที่ 1,800 เหรียญ วันนี้ Gold Comex คาดทองคำจะเคลื่อนไหวในแนวกรอบแนวรับ 1,770 เหรียญ และแนวต้าน 1,795 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยคาดจะปรับขึ้น 50 บาทต่อบาททองคำ สำหรับวันนี้ตลาดทีเฟกปิดทำการเนื่องจากเป็นวันหยุดชดเชยวันพ่อแห่งชาติ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ